นี้จะเป็นทางด้านหลังนะคะ คือส่วนแรกก็จะเป็นการควบคุมข้อศอกของตุ๊กตานะคะ
腰の糸。
อันนี้จะเป็นส่วนทางด้านสะโพกนะคะ หรือตรงข้างหลังตุ๊กตาเนี่ยค่ะ ตรงก้นเขาอะค่ะ
顔を左右に動かす糸。
อันนี้จะเป็นด้านที่ใช้ควบคุมการหันหน้าซ้ายขวาของตุ๊กตาค่ะ
この糸の使い方は日本独特の使い方なんです。
ซึ่งวิธีการเชิดในลักษณะนี้นะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ของที่ญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ
他の国ではだいたい耳の後ろのところに糸をつけまして、こうかしがせる使い方をしているんです。
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ในประเทศอื่นๆนะคะ จะควบคุมให้ตุ๊กตาหันหน้าแบบนี้นะคะ โดยการที่ใช้ด้ายยึดตรงหูทั้งสองข้างนะคะ
最後に息遣いに使う糸。
และสุดท้ายคือการหอบหายใจของตุ๊กตานะคะ
この糸の使い方も日本独特の使い方なんです。
ซึ่งวิธีการเชิดแบบนี้นะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของตุ๊กตาหุ่นเชิดญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ
人形の使い方は、今私がこう持ってますように、四角い板を左手下からこう支えるようにして持ちます。
นี่เขาจะสาธิตวิธีการเชิดตุ๊กตานะคะ โดยการใช้มือซ้ายจับไม้กระดานไว้แบบนี้นะคะ
空いた右手で持って糸を引っ張ってやると、人形はだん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 とこう動き始めるのです。
ส่วนมือขวาที่ว่างอยู่นะคะ จะใช้เชิดให้ตุ๊กตาเคลื่อนไหวในอิริยาบถต่างๆค่ะ
ですが、上の板はこんなに小さな板です。
ซึ่งด้ายที่ใช้ควบคุมตุ๊กตานะคะ จะมีลักษณะค่อนข้างเล็กค่ะ
人形使いがうっかりしてしまうと大変な失敗をしてしまうことがあるんです。
เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเชิดหุ่นตุ๊กตาค่ะ จะมีเรื่องที่ค่อนข้างลำบากเหมือนกันค่ะ
人形もお芝居の中で泣くことがあります。
อย่างเช่นนะคะ เวลาเชิดให้เขาร้องไห้นะคะ
人形も人間と同じように袖を目のところにこう持ってきて泣き出すんです。
เวลาร้องไห้นะคะ เราก็จะเชิดให้เขามีลักษณะการร้องไห้เหมือนคนนะคะ ก็คือยกมือขึ้นมาปิดตรงดวงตาค่ะ
ところが、隣の糸を一本間違えて引っ張ってしまうと、
แต่ถ้าเกิดว่านะคะ เราเชิดด้ายผิดเป็นด้ายอีกเส้นหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันนะคะ
人形使いはこういうことに気をつけながら使わなければなりません。
ดังนั้นนะคะ เวลาจะเชิดตุ๊กตาเองก็ต้องคอยระมัดระวังเช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ รบกวนคนที่ถ่ายภาพนะคะ รบกวนปิดแฟลชให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างใช้สมาธิเยอะอะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
監査伝東パイクコンキーマオカ。
สำหรับการแสดงต่อไปนะคะ มีชื่อภาษาไทยว่าคนขี้เมาหรือในภาษาญี่ปุ่น คือมีชื่อว่าโยอิโดเระค่ะ ในงานเทศกาลของเอโดะนั้น จะมีการเต้นระบำที่น่าขบขันไปตามเสียงดนตรีที่เรียกว่าฮายาชิ บรรเลงโดยใช้กลองและขลุ่ย บรรดาชายหนุ่มทั้งหลายที่กลับมาจากงานแสดงนั้นต่างพากันดื่มเหล้ามากมายจนล้มพับไป ส่วนคนที่ยังมีสติอยู่จะเต้นไปตามเสียงดนตรี
ดูอันนี้อันนี้
อืม